สวัสดีครับ วันนี้เจก็จะพาไป ดูบัวที่เจปลูกไว้กับ บ่อแม่แตนนะครับ ที่ปลูกไว้กับอาเกี้ยวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะงอกไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เจจะพาไปดู บัวที่ปลูกไว้ กำลังจะเดินไปบ่อแล้วนะครับ ก็ทุ่งนา ตอนนี้ก็ถึงบ่อแล้วนะครับ น้ำก็ เยอะอยู่นะครับน้ำ ทางยังเละอยู่เลยครับ ทางยังเปื้อนอยู่เลย เราไปดูทางนี้ก่อนดีกว่า เปื้อนเราต้องถอดรองเท้าไว้นะครับ นี่ แล้วก็เดินไป แล้วเราปลูกไว้เป็นแถวนะ ยัง ไม่เห็นเลยนะครับ บัว นี่โอ อากาศครึมๆเหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะครับ น่าจะตกคืนนี้แล้วมั้งครับ ครึ้มมากเลยนะครับ ลมแรงด้วยนะครับมันตอนนี้ ตอนนี้ลมแรงมาก เราจะไปดูอีก เราเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ นี่น้ำในทุ่งนา คนลมแรงมากเลยครับ เสียงลมจะเข้า นี่อันนี้ก็บัวอันเก่านะครับ อืมบัวอันเก่า มีปลาด้วย ปลายังเหลืออยู่นะครับนี่ นี่ปลายังเหลืออยู่นะครับ อืม นี่ก็พวกนี้ก็มีแต่บัวเก่านะครับ ลมแรงมากเลยนะครับ นี่ดูยอดข้าว โอ้เสียงรถตุ๊กติดหรือเปล่านั่น น้ำเยอะมากครับในนา อืม บัวที่ปลูกใหม่ก็ ยังไม่งอกนะครับ มันก็ต้องรอดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่างอกไหมก็น่าจะงอกอยู่นะ แต่ต้นไผ่มันจะงอกนะ ไม่รู้ว่าบัวจะงอกไหม น่าจะงอกอยู่นะครับ ก็คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้กันนะครับ เดี๋ยวเจ๊จะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ